สาม จุดเด่นสำหรับ City e:HEV ในรุ่น RS นะครับผมแน่นอนด้วยความที่เป็นตัวท็อปเนี่ยเรื่องชุดแต่งเขามีมาให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าดำทรงสปอร์ตนะครับระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ด้วย กันชนหน้าเป็นทรงสปอร์ตนะครับล้อแม็กก็มีขนาดใหญ่เนาะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับมีสเกิร์ตข้างมาให้กับตัวรถเลย แล้วก็มีสปอยเลอร์แบบแนบสีดำมาให้กับตัวรถด้วยเช่นกัน อย่างที่สองนะครับเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานที่มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Honda Lane Watch มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับระบบ Honda Sensing เนาะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda นะครับแล้วก็คนที่นั่งหลังเนี่ยก็สบายๆเลยเพราะมีแอร์หลังมาให้ด้วย และข้อที่ สาม ก็คือตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ไฮบริดนะครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะสามารถออกตัวมีแรงบิดได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้นะครับลิตรหนึ่งวิ่งได้ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ City e:HEV นะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถใหม่ทั้งการซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะ ใครที่จะผ่อนจะจัดไฟแนนซ์ก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย